เอาโชว์เปิดเลย
สนใจไหมครับ
ล็อกเออโชว์ รางวัลไหมคะ
เขินเขาผวนเลยอะภาพผม
เอาโบกมือโบกมือ หัวหน้าโบกมือเลยโบกมือเลย
ขาตั้งด้วยนะเฮีย เราดู
เอาไป โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
เชียร์บอลให้มัน เฮลั่นรับโชคเชียร์บอลให้มัน เฮลั่นรับโชค เชียร์บอลให้มัน เฮลั่นรับโชค
รายการเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเงินเงินสดรถยนต์ทองคำนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินสดมูลค่าหกล้านห้าแสนบาทนะครับ ในการสั่งซื้อไปรษณียบัตรในการเข้าร่วมการทายผลฟุตบอลนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่เจ้าหน้าที่นำจ่าย ในแบบของออฟไลน์เป็นใบหรือไม่ก็ในแบบของแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ฉบับละสองบาท นะครับซึ่ง จะสามารถชำระในกระเป๋าตังค์ได้นะครับซึ่งปนทจะจัดพิมพ์โปสการ์ดนะครับเพื่อจับผลรางวัลต่อไปนะครับผมสำหรับ การ ปิดการทายผลฟุตบอลในแบบออฟไลน์แบบใบในฉบับนี้นะครับจะสำหรับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในเวลาไม่เกิน สิบสี่จุดสามศูนย์ น.และสำหรับในการชำระแบบโปสการ์ดแบบ เข้าแอปพลิเคชันแบบออนไลน์ครับพร้อมโพสต์นะครับจากวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่เวลาไม่เกิน ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาทีนะครับผมครับ ครับ สำหรับกิจกรรมพิเศษนะครับเช่นแชมป์นักส่งนะครับก็จะมีรางวัลพิเศษก็คือจะมี รถยนต์ เอ็ม จี แซด เอส อี วี สีแดงจำนวนหนึ่งคันพร้อมทองคำอีก ยี่สิบสี่ รางวัลจำนวน หนึ่งล้านบาทครับซึ่งในการนี้ขอให้ ไปรษณีย์ไทยก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านครับมาร่วมทายกิจกรรม ผ่านไปรษณียบัตรลุ้นผล ฟุตบอลเชียร์บอลให้มันนะครับผมเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา ได้ที่ไปรษณีย์ทุกแห่งหรือเจ้าที่นำจ่ายทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ